สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มภูทรครับ วันนี้มาถึงไร่แล้วเชฟหนุ่มกลับบ้าน มาดูไร่มาถึงเลยก็ออกมาดูไร่เลย ไร่สับปะรด เดี๋ยวเชฟหนุ่มจะพาดูไร่สับปะรดของเชฟหนุ่มภูทรนะครับ ดูกันนะครับ กี่เดือนแล้วไม่ได้กลับมาประมาณ ห้าเดือนหกเดือนแล้วโควิดนี่แหละ ตอนนี้ก็ฉีดยาฉีดอะไรครบ ตามกำหนดแล้ว เราก็มาดูไร่มาพาดูไร่กันนะครับ เขาไร่สับปะรดอันนี้ น่าจะประมาณ แปดเดือนครับแปดเดือนเก้าเดือนตัวนี้ไม่ได้มานาน ครับ กำลังออกลูกเลย สับปะรดกำลังออกลูก กำลังออกลูก เยอะเดี๋ยวต้องมาคุมลูกอีก กลับมาหลายวันต้องทำงานเต็มที่ ลุยสวนกับข้าวก็ลงมั่งไม่ลงมั่งนี่ครับ บรรยากาศ ตอนประมาณตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามโมง มาถึงเลยก็อยากเห็นไร่ก็เลยรีบมาดูดูต้นกล้วย ต้นกล้วย ต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่มากครับ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆไร่กันว่ามันน่าอยู่ไหมนี่มีแต่เขามีแต่ป่าแต่เขาครับ ไปดูกัน วันนี้พาชมไร่ สับปะรด มี บรรยากาศได้ต้องเย็นๆครับบรรยากาศถึงจะดีเดี๋ยววันไหนว่างๆเชฟหนุ่มจะมาถ่ายเย็นๆบรรยากาศเย็นๆให้ดู ไม่มีหญ้าเลยครับพ่อทำโล่งเตียนหมดเลย โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกัน พาชมสวน สับปะรด อีกแปลงหนึ่งทำไม่ทันเดี๋ยวเชฟหนุ่มก็คงจะมาทันแปลงแปลงนี้แหละครับเพราะว่า ฝนมันตกไม่หยุดไงหญ้ามันเลยขึ้น เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวก็จะพามาทำแปลงนี้ ตอนนี้ก็ทำทำได้ไป หน่อยหนึ่งละ จะต้องมาเอาหญ้าออกตอนนี้ดูดูแปลงนี้มันจะต่างกัน แปลงนี้อันเดียวกันแต่ว่าถ้าเกิดเราทำหญ้าเสร็จมันก็จะ มันก็จะสวยแบบตรงนี้ คือแปลงเดียวกันแต่ตรงนี้มันมีหญ้า เดินหอบเลย แดดร้อนๆอยู่ เดี๋ยว พรุ่งนี้น่าจะได้เริ่มลงมือทำเลย วันนี้ก็จะไปต้มยำปลากระทิงกับ น่าจะเป็นเมนูเดียวกัน ได้ปลากระทิงมาแล้ว นี่ครับ บรรยากาศของไร่ สับปะรด วิถีชาวไร่ นี่ครับ มาดูกัน เป็นไงครับน่าอยู่ไหมครับ อันนี้เชฟหนุ่มเข้าร่มแล้ว แปลงนี้หักไปรอบนึงละแปลงนี้หัก หักหักลูกไปรอบนึงละ มันคนละล็อต ดูต้นกล้วยครับ มีแต่ต้นใหญ่ๆกอใหญ่ๆเลยงามมาก เหนื่อยเลยเดินหอบเลย พาชมไร่สับปะรดของเชฟหนุ่มภูทร อันนี้ถ้าบางทีเขาบางที่เขาก็ไม่ถ้าเกิดอันนี้เราไม่ต้องลงทุนอะไรเพราะว่า เราแค่ไปเกี่ยวยะคามาแล้วก็มาปิดหัวเพื่อเพื่อที่เขาเรียกที่นี่เขาเรียกคุมลูกเพื่อที่ ไม่ให้สับปะรดเราลูกมันไหม้แดดไหม้ บางที่เขาก็ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ แต่อันนี้ประหยัดครับใช้ยะคา โอเคครับคลิปนี้เชฟหนุ่มก็ฝากไว้แค่นี้เดี๋ยวมีอะไร ใหม่ๆมาให้ชมอีกแน่นอนนี่ครับอันนี้กินได้สับปะรดเดี๋ยวเชฟหนุ่มจะหักไปกินเลยเนี่ยเห็นไหม นะครับ สุกแล้ว เดี๋ยวมีมีดต่อเดี๋ยวมีดมีดน่าจะอยู่กับพ่อเดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับคลิปนี้เดี๋ยวจะยาวไปเพราะว่าอยู่อยู่ไร่มันอัปโหลดช้ามันไม่มีเน็ตมันมีแต่เน็ตมือถือ พบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม